สนับสนุนโดย RC Gamer TV Bag Lover
ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเป็นปุ่ม เออ เรียกว่าเป็นปุ่มกด subscribe นะฮะ ก็เรียกว่าอะไร เป็นมีกด subscribe แล้วก็ดูคลิปเก่าๆ หรือจะเอาช่องอื่นเอาลิงก์มาได้นะครับ โอเคครับผม เหมือน MYMATENATE เหมือนอะไรพวกนั้นนะครับ โอเคครับผม วิธีครับผม มือถือก็ทำได้นะครับ แต่ต้องเข้าเว็บ ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ในมือถือ เพราะว่าถ้าเป็นแอป YouTube ทำไม่ได้ โอเคครับผม มาดูกันเลยครับผม กดที่ตรงนี้ครับผม นี่ครับผม แล้วเลือกที่ Studio ผู้สร้าง นี่ครับผม ผมจะเอาคลิปไหน คลิปไหนอะไรอย่างนี้ อ่า เลือกคลิปครับผมไปที่อันนี้ เครื่องมือจัดการวิดีโอ แล้วก็ติ๊กคลิปวิดีโอที่คุณต้องการนะครับ ติ๊กและแก้ไขครับผม อ้าว เมื่อแก้ไข เข้ามาก็กดอันนี้ครับผม นี่ครับผม อันนี้แหละ อาจจะดูแสดงตัวอย่างอะไรก็ได้ หรือไม่ต้องครับผม นี่ครับผม มันก็จะมาท้ายท้ายท้ายคลิปนะฮะ ก็จะเห็นนะผมว่า เราสามารถเลื่อนไปใส่ตรงไหนก็ได้ นี่ครับผม เนี่ยผม ผมมันจะใส่ตรงนี้ ก็กดอันนี้ครับผม เพิ่มองค์ประกอบนะครับ กดนี้ ผมจะเอาเออเป็นการติดตามครับผม กด subscribe ก่อน กดสร้างตรงนี้ครับผม สวิงอ่า มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับผมว่าเออ วินาที นาทีนี้ถึงนาทีนี้นะฮะ ผมก็ลากมาไว้ตรงไหนก็ได้ นะฮะ ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราเอาไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนได้ไหม โอเคได้ ตรงนี้แทน ตรงนี้ครับผม เอาวิดีโอด้วยฮะ กดเพิ่มองค์ประกอบ วิดีโอหรือ playlist นี่ครับผม ก็ถ้าเรามีวิดีโอไม่รู้เอาอันไหนดี ก็ให้มันเอาเป็นวิดีโอล่าสุดก็ได้ เดี๋ยวถ้าจะเลือกวิดีโอเองก็กดอันสุดท้ายครับผม นี่ ถ้าเป็น playlist ก็อันนี้ นะครับ เป็นวิดีโอก็อันนี้ นะครับ ผมก็จะใส่ ใส่อันนี้ไป ข้างไหนดี YouTube Space Bangkok แล้วเลือกวิดีโอครับผมคลิกปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วกดสร้างองค์ประกอบ ซึ่งนี่ครับผม มันก็จะเออมาแล้วตรงนี้ นะครับ โอเค จัดวางให้เรียบร้อยครับผม แล้วลองมาดูกัน ดู เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน เนาะ นี่มาดูกันใหม่ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วทำไงครับผม กดนี้ครับผมบันทึกตรงนี้ ข้างบน ขวาขวาบนครับผม กดบันทึก อ่า เสร็จแล้วผมลองไปดูกัน อันนี้ในมือถือก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ดูคลิปแฮชแท็กเราขอโทษ <laughs> นะครับ อ่า อ่า เราไปดูหลังๆครับผม นี่ เห็นไหมมันจะขึ้นละ เอาใหม่ดูดูดู เนี่ย วุบ อ่า มันขึ้นมานะฮะ ก็สามารถกดไปดูได้เลย กด subscribe ตรงนี้ ดูคลิปตรงนี้ ก็ลองกดดูคลิปกัน ลองกดดูคลิปกันนะผม ฟริง อ่า มันก็จะไปที่คลิป YouTube Space ของผมนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม อย่าลืมกด ไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยครับผม บ๊ายบาย เย้ อย่าลืมนะ กดด้วย subscribe กดเลย กดเลย กดเลย
I wish to stop.